รีวิวเอเจนซี่มาจ้างเราทำคลิปเว้ย คือผมก็เชื่อว่าไอการที่มีเอเจนซี่หรือสปอนเซอร์นะครับมาจ้าง TikToker เนี่ยมาให้ทำคลิปให้อะไรให้แล้วได้เป็นรายได้ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เป็นความฝันของคนหลายคนนะนะ ซึ่งสำหรับตัวผมเองนะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะเพราะผมก็เพิ่งลงมาทำนี้ได้ประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละก็เป็นครั้งแรกที่มีคนมาจ้างให้ผมทำคลิปเอ่ออย่าเรียกว่ารีวิวเลยเรียกว่าคลิปสำหรับโปรโมทโน่นนี่นั่นอ่ะผมยังบอกไม่ได้เพราะยังไม่เสร็จแล้วก็ได้ตังค์เป็นเป็นค่าทำคลิปมา คือถามว่าผมรู้สึกยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าถามว่าดีใจไหมก็ก็ก็ดีใจนิดนึงนะเออแต่หลักๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการดีใจแต่หลักเป็นเรื่องของการอึ้งมากกว่าถามว่าอึ้งตรงไหนอึ้งที่คือเผอิญว่าช่องของผมเนี่ยหลายคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเออช่องผมมีคนติดตามอยู่แค่เท่าไหร่หมื่นเจ็ดคือถ้ามันเป็นสักแสนเจ็ดหรือล้านเจ็ดเนี่ยผมคงจะชิวๆเฉยๆไม่สนใจอะไรเลยแต่ว่าพอเป็นหมื่นเจ็ดเนี่ยเฮ้ยหมื่นเจ็ดมึงยังจ้างอีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่ทำช่องได้เป็นหมื่น คนติดตามหมื่นเจ็ดนี่เยอะแยะจะตายไป เออผมก็งงว่าเออทำไมมาจ้างเราวะแต่ก็ก็ดีใจเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งที่ที่ได้ร่วมงานกับเอเจนซี่และมีคนมาจ้างเราเนี่ย และผมเชื่อว่าคำถามเนี่ยหลายคนอยากรู้มากช่องอย่างผมเนี่ยเขาจ้างเท่าไหร่ ให้ทายให้ทาย เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปให้ครับว่าเขาจ้างเท่าไหร่แต่ผมบอกได้เลยครับว่าไม่เยอะครับซึ่งในความเป็นจริงอ่ะผมแทบจะเรียกว่าต่อให้เขา จ้างฟรีอะนะผมก็ทำให้เขานะเพราะผมคือคือผมอยากลองอ่ะอยากได้รู้ประสบการณ์ว่าเอ้ยการทำงานกับเอเจนซี่ในลักษณะของ Content Creator นี่เป็นยังไงเพราะก่อนหน้านี้ผมทำแต่แบบกับเป็นในรูปแบบของที่ปรึกษามาตลอดเออครั้งนี้มาทำในรูปแบบเอเจนซี่กับ Content Creator ก็ ก็แปลกไปอีกแบบได้รับการกดดันได้รับการโน่นนี่นั่นที่นะอารมณ์เหมือนเจ้านายลูกน้องเลยเออเจ๋งไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มาถึงคำถามที่ติดไว้เขาจ้างเท่าไหร่ผมบอกให้เลยครับว่าตัวเลขที่เขาจ่ายผมเนี่ยอยู่ในหลักร้อยบาท หลักร้อยนะแต่ผมไม่อยากบอกเป๊ะๆเพราะว่าคือโปรเจกต์มันยังไม่เสร็จไงเออเดี๋ยวให้โปรเจกต์เสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกทีแต่ว่าผมบอกเลยว่าหลักร้อยครับผมก็ทำแล้ว สำหรับใครที่มาเป็น content creator นะครับแล้วก็มีเป้าหมายนะครับตั้งว่าอยากจะมีสปอนเซอร์อย่างนั้นอย่างนี้ก็สู้ๆนะครับเดี๋ยวมันก็มีเพราะอย่างผมดูคอนเทนต์ที่แบบสำหรับเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลุ่มน้อยนิดอะยังมีคนมาจ้างเลยแล้วก็คนติดตามหมื่นกว่าก็ยังมีคนมาจ้างเลยเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าหลายๆคนทำได้ครับพยายามกันเข้าสักวันหนึ่งต้องมีคนมาจ้างคุณแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ